สวัสดีครับ วันนี้แนะนำของเล่นไม้ชื่อเห็ด หรือหัวเห็ดนะครับ วิธีเล่นนะครับคือเอาไปเล่นกับเพื่อน หลอกเขาว่าเนี่ยยางรัดตรงนี้นะ เมื่อเอาด้ามหัวเห็ดตัวเนี้ยใส่เข้าไปแล้ว ถ้าหมุนเกี่ยวยางรัดตัวนี้ได้เนี่ย จะดึงไม่ออกนะ ดูนะ นี่ เห็นไหมดึงไม่ออกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ทริคเล็กๆนะครับ เอาไว้หลอกเพื่อนนะครับว่าหมุนเข้าไปแล้วมันไปติดได้ยังไงให้เขาแปลกใจนะครับ จริงๆเทคนิคมันก็คือการจับหัวนะครับ ให้มันพุ่งกลับนะครับ ดูวิธีการดึงครับ แบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ นี่ให้มันดีดกลับ ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า อ่า มันเกี่ยวยางรัดอยู่ข้างใน แต่จริงๆแล้วอยู่ที่มือเราครับ เวลาเพื่อนเราหรือว่าเด็กๆเขามาจับดูเนี่ย เขาจะแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมเขาทำไม่ได้สักที แบบนี้นะครับ ของเล่นตัวนี้